โก้ดัสกรโพสต์ตัดพ้อดราม่าทีไรเกิดแต่กับกู หลังเจอติงว่าเล่นแรงไปไหม กรณีปะทะกับเตวรากรในแมตช์กระชับมิตร การแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรระหว่างทีมหมอนทองวิทยากับทีมของบอยท่าพระจันทร์ก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ผลก็ปรากฏว่าทีมของหมอนทองวิทยานั้นก็แพ้ไป สอง ประตูต่อ สาม บอกแล้วนะครับว่างานนี้เนี่ยทีมของบอยท่าพระจันทร์เขาไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ถึงกับดึงเอาอดีตนักเตะทีมชาติอย่างโก้ดัสกรทองเหลามาร่วมเสริมทัพด้วย แล้วก็ปรากฏว่าระหว่างการแข่งขันเนี่ยครับ มันเกิดการปะทะกันขึ้นระหว่างพี่โก้กับน้องเตในจังหวะนี้ครับ ซึ่งพี่โก้เองก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็ทำให้น้องเตเนี่ยล้มลงแล้วก็ดูเหมือนว่าน้องจะเจ็บด้วยนะครับ งานนี้ทำเอาพี่โก้ถึงกับตกใจครับ รีบยกมือไหว้เข้าไปกอดน้องใหญ่เลย หลายคนบอกว่าได้เห็นโมเมนต์นี้แล้วก็ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดี ขณะที่บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ติงบอกว่าโก้ดัสกรเล่นแรงเกินไปหรือเปล่า แมตช์กระชับมิตรแบบนี้ไม่น่าจะเล่นแรงแบบนี้น้องอาจจะเจ็บได้ และเข้ามาคอมเมนต์กันจนกลายเป็นประเด็นดราม่าครับ ทางด้านของโก้ดัสกรได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ตัดพ้อบอกว่าดราม่าที่ไรเกิดแต่กับกูไผซิเข้าใจหัวอกอ้าย และล่าสุดยังได้ออกมาโพสต์ง้อน้องเตด้วยนะครับบอกว่าดีกันนะนุ้งเต งานนี้น้องเตก็คงจะไม่ได้โกรธพี่โก้หรอกแต่คงจะคิดอยู่ในใจแหละว่ามีโอกาสคงจะได้เอาคืน